และสิ่งที่ลึกซึ้งที่เรา สุดวิสัยแห่งการพิจารณานั้น ท่านบอกว่ามีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน และในสี่ประเภทที่สุดวิสัยแห่งการพิจารณานี้ท่านบอกอย่าไปคิดเข้า ถ้าคิดแล้วเดี๋ยวจะเป็นบ้า ถ้าคิดแล้วเดี๋ยวจะเกิดความเห็นผิด มีอยู่สี่อย่าง ท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่สุดวิสัยของสรรพสัตว์ จะพึงนำเอามาคิด ใน อังคุตตรนิกาย จตุกะนิบาต ท่านบอกมีอยู่สี่ในบาลีใช้ว่าจัตตาริมานิภิกขเวอจินเตยานิณจินเตตัพพานิ บอกดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่ควรคิดที่ชื่อว่าอจินไตย อจินไตยธรรมนั้นมีอยู่สี่ประการ ถ้าผู้ใดนำเอามาคิดแล้วผู้นั้นจะเป็นบ้า มีความลำบากใจ สิ่งที่ไม่ควรคิด ไม่ใช่อยู่ในวิสัยของบุคคล หรือของสามัญญสัตว์จะพึงคิดนั้น ข้อที่หนึ่งคือพุทธวิสัย พุทธวิสัยเนี่ยหมายถึงว่าเรื่องที่เกี่ยวกับสัพพัญญุตญาณอย่างที่เราคิดว่าทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีญาณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด สัพพัญญุตญาณท่านรู้ได้ยังไง รู้อย่างไรเป็นสัพพัญญุตญาณ อย่างเนี้ยอย่าเอามาคิด ก็คิดแล้วเดี๋ยวบ้าและก็ลำบากใจ เพราะเป็นพุทธวิสัยหรือความเป็นไปหรืออานุภาพแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่ ก็เป็นพุทธวิสัย อย่านำมาคิดเลยเพราะคิดแล้วใกล้ต่อความเป็นบ้า ไม่ใช่วิสัยที่เราจะอย่างรู้ อย่างพุทธานุภาพหรืออภินิหารต่างๆอย่าไปพิสูจน์เลย มันไม่ใช่อยู่ในวิสัยของใครจะพิสูจน์ได้พิสูจน์เห็น นอกจากเราจะเห็น ปรากฏการณ์ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองประการที่สองก็คือฌานวิสัย ฌานวิสัยเนี่ยหมายถึงว่า ฌานอภิญญาของผู้ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดอย่างอย่างทำไมคนนั้นจึงระลึกชาติได้คนนี้จึงรู้ใจคนอื่นทำไมท่านทายใจถูก ทำไมท่านหายตัวได้ทำไมท่านเหาะได้อะไรเหล่านี้นี่เป็นฌานวิสัย คนธรรมดาคิดแล้วก็เป็นบ้า ไม่เกิดประโยชน์ถ้าบอกมันสุดวิสัยที่ธรรมดาจะคิด พูดง่ายๆคือไม่อยู่ในวิสัยของตรรกะ จะใช้หลักตรรกะอย่างตรรกศาสตร์ที่เราเรียนกันอยู่นี่มาวินิจฉัยนั้นไม่ได้ เพราะอันนี้ ลึกล้ำกว่าตรรกศาสตร์ พ้นวิสัยแห่งตรรกะ ประการที่สาม กรรมวิบากหรือผลแห่งกรรมเช่นอย่างทิฏฐธรรมเวทนียกรรม อย่างนี้อย่าเอามาคิดเพราะถึงคิดยังไงเราก็ไม่รู้ไม่เห็นเราก็ได้แต่จะอุทานแต่เพียงว่าแปลกเหลือเกิน เช่นอย่างเราทำดีเอาไว้ ทำกรรมดีไว้ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมดีวันไหน แต่กรรมดีที่เราทำเนี่ยเกิดส่งผลให้เราภายในเจ็ดวัน ภายในเจ็ดเดือนเจ็ดปีแต่ว่าให้เห็นในโลกปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะมาคิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องอัศจรรย์ ทำไมผลแห่งการกระทำคือกรรมดีจึงเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้กระทำอย่าไปค้น ว่ากรรมมันส่งผลอย่างไรเพราะนั่นเป็น เป็นวิสัยแห่งกรรม เราอย่าไปคิดคิดแล้วก็ เข้าข่าย ที่จะเป็นบ้ามากกว่า แล้วก็ลำบากใจมากกว่าเพราะไม่รู้จริงแล้วก็ลำบากใจ ประการที่สี่ก็คือโลกวิสัย ในบาลีท่านใช้คำว่า โลกจินตา คือเราอย่าไปคิดถึงความเป็นไปของโลกที่เราเกิดมาอาศัยอยู่ ถ้าคิดถึงความเป็นไปของโลกแล้วมันสุดวิสัย ของบุคคลที่จะคิดถึงลึกซึ้งแม้เราจะพยายาม ค้นกันในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาความลี้ลับ ในดวงดาวต่างๆที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ เริ่มแต่เราทำการค้นถึงความลี้ลับของดวงจันทร์ ค้นความลี้ลับในดาวอังคาร หรือค้นคว้าถึงความลี้ลับในดาวพฤหัส อย่างนี้ ค้นได้ แต่ถ้าเราจะคิดกันให้ลึกซึ้งลงไปถึงความเป็นไปของโลกเหล่านี้ ว่าทำไมจึงเป็นมาอย่างนี้ได้ อย่างโลกมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเรามองดูจากเบื้องบนสูงสูง เราอาจจะนั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ มีน้ำมีดินมีต้นไม้ มีภูเขา มีสัตว์โลกเกิดมา แล้วก็ดิ้นรนกันยัวเยียยัวเยียอยู่ในโลก วันดีคืนดีก็ทะเลาะกันกัดกันไปอะไรกันไป เสร็จแล้วก็ตายกันไปเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ ดิ้นรนกันอยู่อย่างเนี้ยโยเยโยเยมันมากันได้ยังไง แล้วทำไมเป็นไปอย่างนี้ ต้นไม้เดี๋ยวมีต้นไม้มีดอกไม้ ดอกไม้ก็ออกมาแต่ละประเภทสีสันไม่เหมือนกันกลิ่นไม่เหมือนกัน ผลหมากรากไม้รสก็ต่างกัน แล้วก็ไอสัตว์เนี่ยเป็นไปอยู่ในโลกนี้ได้ เป็นเรื่องที่แปลก แต่นี่ก็เป็นโลกวิสัย ถ้าเรามานั่งคิดนอนคิดคนนั้นก็บ้า บ้าไปหลายคนแล้วที่นั่งชมนกชมไม้ต้มเป็นโลกวิสัย ครับอย่าไปคิด เป็นธรรมดามันต้องเป็นไปอย่างนี้ เนี่ยสี่ประการนี้ท่านห้ามคิด